สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวพัดลมระบายความร้อนโน้ตบุ๊กนะครับ ยี่ห้อ Oker รุ่น C516 นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีสาย USB นะครับ แล้วก็ตัวระบายความร้อนครับ ตัวระบายความร้อนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแผงอลูมิเนียมนะครับ ข้างหลังก็จะมีช่องให้เสียบ USB นะครับ แล้วก็วิธีการใช้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่เปิดให้เราเปิดสามารถปรับระดับได้นะครับ แล้วเราก็เปิดตัวข้างหน้าครับ แล้วเราก็เอาโน้ตบุ๊กมาวาง พัดลมตัวนี้สามารถรองรับโน้ตบุ๊กขนาด 15.6 นิ้วนะครับ แล้วเราก็เสียบสาย USB กับโน้ตบุ๊กได้นะครับ พอเราเสียบแล้วเราก็กดหมุนตัวเปิดนะครับ เท่านี้ครับ ข้อดีของการใช้พัดลมระบายความร้อนโน้ตบุ๊กนะครับ จะทำให้โน้ตบุ๊กทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ราคาอยู่ที่ 295 บาทครับ สามารถหาซื้อได้ทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ